เสียงอ่านสมันตปสาธิกาแปลภาคที่หนึ่ง ทุติยปาราชิกวรรณนาเริ่มหน้า 421 ที่วนปติติวนัสสปติ บทว่าวนปติความว่าต้นไม้เป็นเจ้าแห่งป่าชื่อวนปติ คำว่าวนปตินี้เป็นชื่อของต้นไม้เจริญที่สุดในป่า ก็ต้นไม้ที่พวกมนุษย์หวงแหนแม้ทั้งหมด มีมะม่วง ขนุน สัมมะลอ และขนุนหนังเป็นต้น ท่านประสงค์เอาในอธิการนี้ ก็หรือว่าพวกมนุษย์ ปลูกพริกไทยและเถาวัลย์เป็นต้นไว้ที่ต้นไม้ใด ต้นไม้นั้นเมื่อถูกภิกษุตัด ถ้าเปลือกก็ดี ใยก็ดี สะเก็ดก็ดี กระพี้ก็ดี แม้อันเดียวยังติดเนื่องอยู่เทียว ล้มลงบนพื้นดิน ก็ยังรักษาอยู่ก่อน ส่วนต้นไม้ใดแม้ถูกตัดขาดแล้ว ก็ยังตั้งอยู่ตรงๆได้เทียว เพราะเถาวัลย์หรือกิ่งไม้ใกล้เคียงรับไว้ หรือเมื่อล้มลงไปยังไม่ถึงพื้นดิน ในต้นไม้นั้นไม่มีการหลีกเลี่ยงเป็นอวหารทีเดียว แม้ต้นไม้ใดภิกษุเอาเลื่อยตัดขาดแล้ว ก็ยังตั้งอยู่ในที่นั้นนั่นเอง เป็นเหมือนยังไม่ขาด แม้ในต้นไม้นั้นก็มีนัยนี้เหมือนกัน <coughs> ส่วนภิกษุรูปใดทำต้นไม้ให้หย่อนกำลัง ภายหลังจึงเขย่า ให้ล้มลงก็ดี ให้ผู้อื่นเขย่าก็ดี ตัดไม้ต้นอื่นใกล้ต้นไม้นั้นทับก็ดี ให้ผู้อื่นตัดทับก็ดี ต้อนพวกลิงให้มารวมกันขึ้นบนต้นไม้นั้นก็ดี สั่งคนอื่นให้ต้อนขึ้นไปก็ดี ต้อนพวกค้างคาวขึ้นบนต้นไม้นั้นก็ดี สั่งคนอื่นให้ต้อนขึ้นไปก็ดี พวกลิงและค้างคาวเหล่านั้น ทำต้นไม้นั้นให้ล้มลง อวหารย่อมมีแก่ภิกษุรูปนั้นเหมือนกัน แต่ถ้าเมื่อเธอทำต้นไม้ให้หย่อนกำลังแล้ว ผู้อื่นซึ่งเธอมิได้สั่งบังคับเลยเขย่าต้นไม้นั้นให้ล้มลงก็ตาม เอาต้นไม้ทับก็ตาม พวกลิงหรือค้างคาวขึ้นไปตามธรรมดาของตนก็ตาม ผู้อื่นซึ่งเธอมิได้สั่งบังคับขึ้นไปเองก็ตาม เธอแผ้วถางทาง มาของลมเอง ลมพัด มาทำต้นไม้ให้ล้มลงก็ตาม เป็นภัณฑไทยในที่ทุกแห่ง ก็ในอธิการนี้การแผ้วถางทางลมในเมื่อลมยังไม่พัดมาถึง ย่อมสมด้วยกิจทั้งหลายมีการแต่งลำรางที่แห้งให้ตรงเป็นต้นหาสมโดยประการอื่นไม่ ภิกษุเจาะต้นไม้แล้วเอาศัสตราตอกก็ดี จุดไฟเผาก็ดี ตอกเงี่ยงกระเบนที่เป็นพิษไว้ก็ดี เป็นเหตุให้ต้นไม้นั้นตายเป็นภัณฑไทยทั้งนั้นในที่ทุกแห่งฉะนี้แล จบกถาว่าด้วยต้นไม้เจ้าป่า กถาว่าด้วยทรัพย์ที่ผู้อื่นนำไป ในภัณฑะที่ผู้อื่นนำไปมีวินิจฉัยดังนี้ ภัณฑะที่คนอื่นกำลังนำไป สองบทว่าไถยจิตโตอามะสติความว่า ภิกษุเห็นคนอื่นใช้ศีรษะภาระเป็นต้นทูลสิ่งของเดินไป แล้วคิดอยู่ในใจว่าเราจะแย่งเอาสิ่งของนั่น จึงรีบไปแล้วลูบคลำ ด้วยการลูบคลำเพียงเท่านี้เธอเป็นทุกกฏ บทว่าผันทาเปติความว่า ภิกษุทำการฉุดลากมาและฉุดลากไป แต่เจ้าของยังไม่ปล่อยเพราะทำให้ไหวนั้นเธอเป็นทุลใจ สองบทว่าฐานาจาเวติความว่า ภิกษุฉุดลากมาให้พ้นจากมือเจ้าของเพราะเหตุที่ให้พ้นนั้นเธอเป็นปราชิก แต่ถ้าเจ้าของภัณฑะลุกขึ้นแล้วโบยตีภิกษุนั้น ให้วางภัณฑะนั้น แล้วจึงเอาคืนมาอีกภิกษุเป็นปาราชิกเพราะการถือเอาคราวแรกนั่นเอง เมื่อภิกษุตัดหรือปลดเครื่องอลังการจากศีรษะหูคอหรือจากมือถือเอา พอสักว่าเธอทำให้พ้นจากอวัยวะมีศีรษะเป็นต้นก็เป็นปาราชิก แต่เธอไม่ได้นำกำไลมือหรือทองปลายแขนที่มือออก เป็นแต่รูดไปทางข้างปลายแขนให้เลื่อนไปไปมามา หรือทำให้ลอยอยู่ในอากาศก็ยังรักษาอยู่ก่อน เครื่องประดับมีกำไลมือเป็นต้นให้เกิดเป็นปาราชิกไม่ได้ดุจห่วงที่โคนต้นไม้และราวจีวรฉะนั้น เพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่ามือที่สวมเครื่องประดับมีวิญญาณ จึงอยู่เครื่องประดับมีกำไลมือเป็นต้น ซึ่งสวมอยู่ในส่วนแห่งอวัยวะที่มีวิญญาณ ยังนำออกจากมือนั้นไม่ได้เพียงใด ก็ยังอยู่ในมือนั้นนั่นเองเพียงนั้น ในแหวนที่สวมนิ้วมือในเครื่องประดับสำหรับเท้าและเครื่องประดับสำหรับสะเอวก็มีนัยนี้เหมือนกัน ส่วนภิกษุรูปใด แย่งชิงเอาผ้าสาดกที่ผู้อื่นนุ่ง และผู้อื่นนั้นก็ไม่ยอมให้หลุดไปทันทีเพราะมีความละอาย ภิกษุโจรดึงทางชายข้างหนึ่ง ผู้อื่นก็ดึงชายทางอีกข้างหนึ่งยังรักษาอยู่ก่อน เมื่อผ้านั้นสักว่าพ้นจากมือของผู้อื่นภิกษุนั้นต้องปาราชิก แม้ถ้าเมื่อกำลังดึงมาขาดไปอยู่ในมือส่วนหนึ่งและส่วนหนึ่งนั้นได้ราคาถึงบาทก็เป็นปาราชิกเหมือนกัน <coughs> บทว่าสหพันดะหารกังความว่า ภิกษุคิดว่าเราจะนำภัณฑะพร้อมกับคนผู้ขนภัณฑะไปดังนี้แล้วจึงคุกคาม ขนภัณฑะ จึงคุกคามผู้ขนภัณฑะไปว่าเอ็งจงไปจากที่นี้ บุคคลผู้ขนภัณฑะไปนั้นกลัวจึงได้หันหน้าไปยังทิศตามที่ภิกษุโจรประสงค์ ก้าวเท้าข้างหนึ่งไป เป็นถุลใจแก่ภิกษุโจร เป็นปาราชิกเพราะก้าวที่สอง บทว่าปาตาเปติความว่า แม้ถ้าภิกษุโจรเห็นอาวุธในมือของบุคคลผู้ขนภัณฑะไป เป็นผู้มีความหวาดระแวงใคร่จะทำให้อาวุธตกไปแล้วถืออาวุธนั้น จึงถอยออกไปอยู่ณส่วนข้างหนึ่งแล้วขู่ ทำให้อาวุธตกไป พอสักว่าอาวุธหลุดจากมือของผู้อื่นแล้วก็ต้องปาราชิก ส่วนคำว่าทำทรัพย์ให้ตกไปต้องอาบัติทุกกฎเป็นต้นพระองค์ตรัสไว้ด้วยอำนาจการกำหนด จึงอยู่ภิกษุรูปใดกำหนดใจไว้ว่าเราจะทำสิ่งของตกไป แล้วจักถือเอาสิ่งของที่เราชอบใจดังนี้แล้วจึงทำให้ตกไป เธอรูปนั้นต้องทุกกฎเพราะทำให้สิ่งของนั้นตกไปและเพราะการจับต้องสิ่งของนั้น ต้องถุลใจเพราะทำให้ไหว ต้องปาราชิกเพราะทำสิ่งของที่มีราคาถึงบาทให้เคลื่อนจากฐาน แม้เมื่อภิกษุถูกบุคคลผู้ขนภัณฑะไปผลักให้ล้มลง ในภายหลังจึงปล่อยสิ่งของนั้นความเป็นสมณะไม่มีเลย ฝ่ายภิกษุรูปใดเห็นบุคคลผู้ขนสิ่งของเดินเลยไป จึงติดตามไปพลางพูดว่าหยุดหยุดวางสิ่งของลง ทำให้เขาวางสิ่งของลง แม้ภิกษุรูปนั้นก็เป็นปาราชิกในเมื่อสักว่าสิ่งของพ้นไปจากมือของผู้ขนไป เพราะคำกล่าวนั้นเป็นเหตุ ส่วนภิกษุรูปใดพูดว่าหยุดหยุดแต่ไม่ได้พูดว่าวางสิ่งของลง และบุคคลผู้ขนสิ่งของไปนอกนี้ จึงเหลียวดูภิกษุโจรนั้นแล้วคิดว่า ถ้าภิกษุโจรรูปนี้พึงมาทันเราก็จะพึงฆ่าเราเสียก็ได้ ยังเป็นผู้มีความห่วงใยอยู่ จึงใส่ ซ่อนของสิ่งนั้นไว้ในที่รกชัฏ ด้วยคิดในใจว่าจะกลับมาถือเอา ดังนี้แล้วหลีกไป ยังไม่เป็นปาราชิก เพราะมีการทำให้ตกไปเป็นปัจจัย แต่เมื่อภิกษุมาถือเอาด้วยไถยจิต เป็นปาราชิกในขณะยกขึ้น ก็ถ้าภิกษุโจรนั้นมีความรำพึงอย่างนี้ว่า สิ่งของนี้เมื่อเราทำให้ตกไปเท่านั้นชื่อว่า ได้ทำให้เป็นของของเราแล้ว ในระหว่างที่รำพึงนั้น จึงถือเอาสิ่งของนั้น ด้วยความสำคัญว่าเป็นของตนยังรักษาอยู่ ในเพราะการถือเอา แต่เป็นภัณฑไทย <coughs> ครั้นเมื่อเจ้าของพูดว่าท่านจงคืนให้ เมื่อไม่คืนให้เป็นปาราชิก ในเมื่อเจ้าของทอดธุระ แม้เมื่อภิกษุถือเอาด้วยบังสกุลสัญญาว่าเจ้าของภัณฑะนั้นก็ทิ้งสิ่งของนี้ไปแล้ว บัดนี้ของนี้ไม่มีใครหวงแหนแล้ว ดังนี้ก็มีในนี้เหมือนกัน ในมหาอรรถกถาท่านกล่าวไว้ว่า แต่ถ้าเจ้าของกำลังมองดูด้วยเหตุเพียงคำที่ภิกษุโจรพูดว่าหยุดหยุดเท่านั้น เห็นภิกษุโจรนั้นแล้วทอดธุระเสียด้วยคิดว่า บัดนี้ของนี้ไม่เป็นของเรา หมดความห่วงใยทิ้งหนีไป เมื่อภิกษุถือเอาสิ่งของนั้นด้วยไถยจิตเป็นทุกกฎในเมื่อยกขึ้น เมื่อเจ้าของให้นำมาคืนพึงคืนให้ เมื่อไม่คืนให้เป็นปาราชิก เพราะเหตุไร เพราะเหตุว่าเขาทิ้งสิ่งของนั้นด้วยประโยคของภิกษุนั้น แต่ในอรรถกถาทั้งหลายอื่น ไม่มีคำวิจารณ์ไว้เลย วินิจฉัยแม้ในภิกษุผู้ถือเอาด้วยความสำคัญว่าเป็นของตนก็ดี ด้วยบังสุกุลสัญญาก็ดี โดยนัยยะก่อนนั่นเองก็อย่างนี้เหมือนกันแล จบกถาว่าด้วยทรัพย์ที่ผู้อื่นนำไป พึงทราบวินิจฉัยในของฝากต่อไป แม้ในเพราะการกล่าวเท็จทั้งที่รู้ตัวอยู่ว่าข้าพเจ้าไม่ได้รับไว้ดังนี้เป็นทุกกฎ เพราะเป็นบุพประโยคแห่งอทินนาทาน คงเป็นทุกกฎเหมือนกัน แม้แก่ภิกษุผู้กล่าวคำเป็นต้นว่าท่านพูดอะไร คำนี้ไม่สมควรแก่ข้าพเจ้า ทั้งไม่สมควรแก่ท่านด้วย เจ้าของยังความสงสัยให้เกิดขึ้นว่าเราได้มอบทรัพย์ ไว้ในมือของภิกษุนี้ในที่ลับ คนอื่นไม่มีใครรู้ เธอจักให้เราหรือไม่หนอ เป็นถุลลัจจัยแก่ภิกษุ เจ้าของเห็นความที่ภิกษุนั้นเป็นผู้หยาบคายเป็นต้นจึงทอดธุระว่า ภิกษุรูปนี้จักไม่คืนให้แก่เรา ในภิกษุโจรและเจ้าของภัณฑะนั้น ภิกษุนี้ยังมีความอุตสาหะในอันให้อยู่ว่า เราจักทำให้เขาลำบากแล้วจักให้ ยังรักษาอยู่ก่อน แม้ถ้าเธอไม่มีความอุตสาหะในอันให้ แต่เจ้าของภัณฑะยังมีความอุตสาหะในการเอาคืน ยังรักษาอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าภิกษุไม่มีอุตสาหะในการให้นั้น เจ้าของภัณฑะก็ทอดธุระว่า ภิกษุนี้จักไม่ให้แก่เรา เป็นปาราชิกแก่ภิกษุ เพราะทอดธุระของทั้งสองฝ่ายด้วยประการฉนี้ แม้ถ้าว่าภิกษุพูดแต่ปากว่าจักให้ แต่จิตใจไม่อยากให้ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เป็นปาราชิก ในเพราะเจ้าของทอดธุระ แต่ไม่เป็นอาบัติแก่ภิกษุผู้ยังภัณฑะ ชื่อว่าของฝากไว้นั้น ที่ชนเหล่าอื่นมอบไว้ในมือของตน เพื่อประโยชน์แก่การคุ้มครองให้เคลื่อนไปจากฐาน แต่ประเทศที่ตนไม่ได้คุ้มครอง นำไปเพื่อต้องการเก็บไว้ในที่คุ้มครอง อวหารย่อมไม่มีแก่ภิกษุผู้ให้เคลื่อนจากฐานแม้ด้วยไถยจิต เพราะเหตุไร เพราะเป็นของที่เขาฝากไว้ในมือของตน แต่เป็นภัณฑไทย แม้เมื่อภิกษุผู้ใช้สอยด้วยไถยจิต ก็มีนัยยะเหมือนกันนี้ ถึงในการถือเอาของว่าเป็นของยืมก็เหมือนกันแล แม้คำว่าธัมมังจรันโตเป็นอาทิ ก็มีในดังกล่าวแล้วเหมือนกัน พรรณนาพระบาลีเท่านี้ก่อน ส่วนวินิจฉัยนอกพระบาลีในของฝากนี้ ท่านกล่าวไว้แล้วด้วยอำนาจแห่งจตุกะมีปัตตะจตุกะเป็นต้นอย่างนี้ ได้ยินว่าภิกษุรูปหนึ่ง ยังความโลภให้เกิดขึ้นในบาทที่มีราคามากของผู้อื่น ใครจะลักบาทนั้น จึงกำหนดที่ซึ่งเขาวางบาทนั้นไว้ได้อย่างดี แล้วจึงวางบาทแม้ของตนไว้ใกล้บาทนั้นทีเดียว <coughs> แม้ภิกษุนั้นมาแล้วในสมัยใกล้รุ่ง บอกธรรมแล้วเรียนพระมหาเถระผู้กำลังหลับอยู่อย่างนี้ว่า กระผมไหว้ขอรับ พระเถระถามว่านั่นใคร เธอจึงตอบว่ากระผมเป็นภิกษุอาคันตุกะขอรับ อยากจะไปแต่เช้านี่แหละ แต่บาตรมีสายโยกเช่นนี้ มีถลกบาตรเช่นนี้ กระผมวางไว้ในที่โน้น ขอโอกาสเถิดขอรับกระผมเพิ่งได้บาตรนั้น พระเถระเข้าไปหยิบบาตรนั้น เป็นปราชิกแก่ภิกษุโจรในขณะยกขึ้นทีเดียว ถ้าเธอกลัวแล้วหนีไปในเมื่อพระเถระมาแล้ว ถามว่าคุณเป็นใครมาผิดเวลา เธอต้องปาราชิกแล้วเทียวจึงหนีไป แต่ไม่เป็นอาบัติแก่พระเถระเพราะท่านมีจิตบริสุทธิ์ พระเถระทำในใจว่าเราจะหยิบบาตรนั้นแล้วหยิบบาตรใบอื่น แม้ในบาตรใบนั้นก็มีนัยยะเหมือนกัน แต่นัยยะนี้ย่อมควรในเมื่อพระเถระหยิบบาตรใบอื่น แต่เหมือนใบนั้น ดังเรื่องที่เหมือนกันกับคนที่ถูกสั่งบังคับในมนุสวิคหสิกขาบทฉะนั้น ส่วนในกุรุนทีท่านกล่าวไว้ว่าพึงปรับอาบัติด้วยวาระย่างเท้าไป คำที่ท่านกล่าวไว้ในกุรุนทีนั้นย่อมใช้ได้ในเมื่อพระเถระหยิบบาตรอื่น แต่ไม่เหมือนใบนั้นเลย ไม่เป็นปาราชิกแก่ภิกษุโจร เพราะบาตรนั้นเจ้าของให้ เพราะตนถือเอาด้วยจิตไม่บริสุทธิ์จึงเป็นทุกกฎ พระเถระสำคัญว่าเป็นบาตรใบนั้น แต่ได้หยิบเอาบาตรของภิกษุโจรนั่นเองให้ไป แม้ในอธิการว่าด้วยการหยิบบาตรของภิกษุโจรให้ไปนี้ ไม่เป็นปาราชิกแก่ภิกษุโจร เพราะบาตรใบนั้นเป็นของของตน แต่เพราะตนถือเอาด้วยจิตไม่บริสุทธิ์จึงเป็นแต่ทุกกฎ ไม่เป็นอาบัติแก่พระเถระในที่ทั้งปวง ภิกษุอีกรูปหนึ่งคิดว่าจักลักบาตรแล้วให้แล้วไหว้พระเถระผู้กำลังหลับอยู่อย่างนั้นเหมือนกัน และถูกพระเถระถามว่านี้ใคร กระผมเป็นภิกษุไข้ขอรับ ได้โปรดให้บาตรใบหนึ่งแก่กระผมก่อน จึงเรียนว่ากระผมไปยังประตูบ้านแล้วจักนำเภสัชมา พระเถระกำหนดว่าในที่นี้ไม่มีภิกษุไข้ นี้จักเป็นโจรจึงคิดว่าเอาบาตรใบนี้ไปเถิด แล้วได้นำบาตรของภิกษุผู้คู่เวรของตนให้ไป เป็นปาราชิกแก่ทั้งสองรูปในขณะที่ยกขึ้นนั่นเอง แม้เมื่อพระเถระจำได้ดีว่าเป็นบาตรของภิกษุผู้คู่เวร แล้วยกบาตรของรูปอื่นขึ้นก็มีนัยยะนี้เหมือนกัน ก็ถ้าพระเถระจำได้ว่าบาตรใบนี้ของภิกษุผู้คู่เวร แต่ได้ยกเอาบาตรของภิกษุผู้เป็นโจรนั่นเองให้ไป เป็นปาราชิกแก่พระเถระ เป็นทุกกฎแก่ภิกษุโจร โดยนัยยะดังที่กล่าวแล้วนั่นแล ถ้าพระเถระสำคัญอยู่ว่าบาตรใบนี้ของภิกษุผู้คู่เวร จึงให้บาตรของตนแก่ภิกษุโจรนั้น เป็นทุกกฎทั้งสองรูป โดยนัยยะดังที่กล่าวแล้วนั่นแล พระมหาเถระรูปหนึ่งพูดกับภิกษุหนุ่มผู้อุปถากว่าคุณจงถือเอาบาตรและจีวร เราจะไปยังบ้านชื่อโน้นเที่ยวบิณฑบาต ภิกษุหนุ่มถือเอาแล้วเดินไปข้างหลังพระเถระ ยังไถยจิตให้เกิดขึ้น ถ้าเลื่อนภาระบนศีรษะลงมาที่คอไม่เป็นปาราชิกเพราะเหตุไร เพราะเหตุว่าบาตรและจีวรนั้น เธอถือไปตามคำสั่ง แต่ถ้าเธอแวะออกจากทางเข้าดงไป พึงปรับอาบัติด้วยวาระย่างเท้า ถ้าเธอกลับบ่ายหน้าไปทางวิหารหนีเข้าวิหารแล้วจึงไป เป็นปาราชิกในขณะก้าวล่วงอุปจารไป ถ้าแม้นเธอบ่ายหน้าสู่บ้าน หนีไปจากสถานที่พระมหาเถระผลัดเปลี่ยนผ้านุ่ง เป็นปาราชิกในก้าวล่วงอุปจารบ้านไป แต่ถ้าทั้งสองรูปเที่ยวบิณฑบาตฉันแล้วหรือถือเอาแล้วออกไป และพระเถระพูดกับภิกษุรูปนั้นแม้อีกว่า คุณจงถือเอาบาตรและจีวร เราจะไปยังวิหาร ก็ภิกษุหนุ่มรูปนั้นเลื่อนภาระบนศีรษะลงมาที่คอในสถานที่นั้นโดยนัยก่อนนั่นแลยังรักษาอยู่ก่อน ถ้าแวะออกทางข้างดงไปพึงปรับอาบัติด้วยวาระย่างเท้าเธอกลับแล้วมุ่งหน้าไปสู่บ้านนั่นแลและหนีไป เป็นปาราชิกในขณะก้าวล่วงอุปจารบ้านไป เธอมุ่งหน้าไปยังวิหารข้างหน้าหนีไป แต่ไม่ยืนไม่นั่งในวิหาร ไปเสียด้วยไถยจิตอันยังไม่สงบทีเดียว เป็นปาราชิกในขณะก้าวล่วงอุปจารบ้านไป เธอมุ่งหน้าไปยังวิหารข้างหน้าหนีไปแต่ไม่ยืนไม่นั่งในวิหาร ไปเสียด้วยไถยจิตยังไม่ทันสงบนั่นเอง เป็นปาราชิกในขณะก้าวล่วงอุปจารไป ฝ่ายภิกษุรูปใดท่านไม่ได้สั่งถือเอาเองเป็นปาราชิกแก่ภิกษุรูปนั้น ในเพราะเลื่อนภาระที่ศีรษะลงมาที่คอเป็นต้น คำที่เหลือเหมือนกับคำก่อนนั่นแล ส่วนภิกษุใดอันพระเถระสั่งว่าคุณจงไปยังวิหารชื่อโน้นแล้วซักหรือย้อมจีวรแล้วจงมาดังนี้รับว่าสาธุแล้วถือเอาไป ไม่เป็นปาราชิกแม้แก่ภิกษุรูปนั้น ในเพราะยังไถยจิตให้เกิดขึ้น แล้วเลื่อนภาระบนศีรษะลงมาที่คอเป็นต้นในระหว่างทางในเพราะแวะออกจากทางพึงปรับเธอด้วยวาระย่างเท้าเธอไปยังวิหารนั้นแล้วพักอยู่ในวิหารนั้นนั่นเอง ใช้สอยให้ค่ำคร่าไปด้วยไถยจิต หรือว่าพวกโจรลักเอาจีวรนั้นของพระเถระนั้นไป ไม่เป็นอวหารแต่เป็นภัณฑไทย ในเมื่อเธอออกจากวิหารนั้นมาก็มีนัยนี้เหมือนกัน ฝ่ายภิกษุใดท่านไม่ได้สั่ง เมื่อพระเถระทำนิมิตแล้วหรือตนเองก็กำหนดได้ เห็นจีวรเศร้าหมองแล้วจึงกล่าวว่าโปรดมอบจีวรเถิดขอรับ ผมจักไปยังบ้านชื่อโน้นย้อมแล้วจักนำมาดังนี้แล้วถือเอาไป เป็นปาราชิกแก่ภิกษุนั้น ในเพราะยังไถยจิตให้เกิดขึ้น แล้วเลื่อนภาระบนศีรษะลงมาที่คอเป็นต้นในระหว่างทางเพราะเหตุไร เพราะจีวรนั้นตนถือเอาโดยท่านไม่ได้สั่ง เมื่อเธอแวะออกจากทางก็ดีกลับมายังวิหารนั้นนั่นเอง แล้วก้าวล่วงแดนวิหารไปก็ดีก็เป็นปาราชิกซึ่งมีนัยยะดังที่กล่าวแล้ว นั่นแหละ ในเมื่อเธอไปแล้วที่บ้านนั้นย้อมจีวรแล้วกลับมาอยู่ เมื่อไถยจิตเกิดขึ้นก็มีนัยยะนี้เหมือนกัน แต่ถ้าเธออยู่ในวิหารที่ตนไปหรืออยู่ในวิหารในระหว่างทางหรือกลับมายังวิหารเดิมนั้นนั่นแล แล้วไม่ล่วงแดนอุปจารอยู่ ในข้างข้างหนึ่งแห่งวิหารนั้นใช้สอยให้ค่ำคร่าไปแล้วด้วยไถยจิตก็ดี พวกโจรลักจีวรนั้นของภิกษุรูปนั้นไปก็ดี จีวรนั้นชิบหายไปเพราะ ด้วยประการใดประการหนึ่งก็ดีเป็นภัณฑไทย แต่เมื่อเธอก้าวล่วงแดนอุปจารไปเป็นปาราชิก ฝ่ายภิกษุใดเมื่อพระเถระทำนิมิตอยู่จึงเรียนท่านว่าโปรดให้เถิดขอรับ ผมจักย้อมมาถวายดังนี้แล้วเรียนถามว่าผมจะไปย้อมที่ไหนขอรับ ส่วนพระเถระ กล่าวกับภิกษุรูปนั้นว่าคุณ จงไปย้อมในที่ซึ่งคุณปรารถนาเถิด ภิกษุรูปนั้นชื่อว่าทูตที่เขามอบหมายแล้วไป ภิกษุนี้แม้เมื่อหนีไปด้วยไถยจิตก็ไม่ควรปรับด้วยอวหาร แต่เมื่อเธอหนีไปด้วยไถยจิตก็ดี ทำจีวรให้ชิบหายเสียด้วยการใช้สอยหรือด้วยประการอื่นก็ดี ย่อมเป็นภัณฑไทยเหมือนกัน ภิกษุฝากบริขารอย่าง บางอย่างไปไว้ในมือของภิกษุด้วยสั่งว่าท่านจงให้แก่ภิกษุชื่อโน้นในวิหารชื่อโน้นสำหรับภิกษุนั้นเมื่อเกิดไถยจิตขึ้นก็มีวินิจฉัยในที่ทุกแห่ง เช่นกับที่กล่าวไว้แล้วในคำว่า คุณจงไปยังวิหารชื่อโน้นแล้วซักหรือย้อมจีวรแล้วจงมาดังนี้นี้ ภิกษุอีกรูปหนึ่งใคร่จะส่งบริขารไป จึงทำนิมิตโดยนัยว่าใครหนอจะรับไป ก็ในสถานที่นั้นมีภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งกล่าวว่าโปรดให้เถิดขอรับผมจะรับไปดังนี้แล้วก็รับเอาไป สำหรับภิกษุนั้นเมื่อไถยจิตเกิดขึ้น ก็มีวินิจฉัยในที่ทุกแห่งเช่นกับที่กล่าวไว้ในคำนี้ว่าโปรดให้จีวรเถิดขอรับผมยัง บ้านชื่อโน้น ผมไปยังบ้านชื่อโน้นยอมแล้วจักนำมาดังนี้ พระเถระได้ผ้าเพื่อประโยชน์แก่จีวรแล้วก็ฝากเก็บไว้ในตระกูลอุปถากถ้าอันเตวาสิกของพระเถระนั้นใครจะลักเอาผ้าไปจึงไปในตระกูลนั้นแล้วพูดเหมือนตนถูกพระเถระใช้ให้ไปว่านัยยะว่าพวกท่านจงให้ผ้านั้นเถิด อุบาสิกาเชื่อคำของภิกษุรูปนั้นแล้วได้นำเอาผ้าที่อุบาสกเก็บไว้มาถวายก็ดี อุบาสกหรือใครๆอื่นได้นำผ้าเอามาที่อุบาสิกาเก็บไว้มาถวายก็ดี ภิกษุรูปนั้นเป็นปาราชิกในขณะที่ยกขึ้นเท่านั้น แต่ถ้าพวกอุปถากของพระเถระพูดว่า พวกเราจะถวายผ้านี้แก่พระเถระแล้วก็เก็บผ้าของตนไว้ ถ้าอันเตวาสิกของพระเถระนั้นใครจะลักเอาผ้านั้นจึงไปในตระกูลนั้นแล้วพูดว่านัยยะว่าพวกท่านใครจะถวายผ้าแก่พระเถระจงให้ผ้านั้นเถิด และอุปถากเหล่านั้น เชื่ออันเตวาสิกรูปนั้นแล้วพูดว่าท่านผู้เจริญพวกข้าพเจ้าตั้งใจไว้ว่านิมนต์ให้ท่านฉันแล้วจักถวายจึงได้เก็บไว้ นิมนต์ท่านรับเอาไปเถิด แล้วก็ถวายไป ไม่เป็นปราชิกเพราะผ้านั้นพวกเจ้าของถวายแล้ว แต่เป็นทุกกฎเพราะเธอถือเอาด้วยจิตไม่บริสุทธิ์และเป็นภัณฑไทยด้วย ภิกษุเดินไปยังบ้านบอกแก่ภิกษุว่าผู้มีชื่อนี้จักถวายผ้าอาบน้ำฝนแก่ผม ท่านพึงรับเอาผ้าผืนนั้นแล้วเก็บไว้ด้วย ภิกษุรูปนั้นนับว่าดีละ แล้วเก็บผ้าสาดกที่มีราคามากที่ภิกษุนั้นให้ไว้กับผ้าสาดกที่มีราคาน้อยซึ่งตนได้แล้ว อันภิกษุนั้นมาแล้วจะรู้ว่าผ้าที่ตนได้มีราคามากหรือไม่รู้ก็ตามพูดว่า ท่านจงให้ผ้าอาบน้ำฝนแก่ผมเถิด จึงตอบว่า ผ้าสาดกที่ท่านได้มามีเนื้อหยาบ ส่วนผ้าสาดกของผมมีราคามาก ทั้งสองผืนผมได้เก็บไว้ ในโอกาสชื่อโน้นแล้ว โปรดเข้าไปเอาเถิด เมื่อภิกษุรูปที่ทวงนั้นเข้าไปเอาผ้าสาดกเนื้อหยาบแล้ว ภิกษุรูปนอกนี้ถือเอาผ้าสาดกอีกผืนหนึ่ง เป็นปาราชิกในขณะยกขึ้น แม้ถ้าภิกษุที่เก็บผ้าไว้นั้น ได้จารึกชื่อของตนไว้ในผ้าสาดกของภิกษุ ที่มาทวงนั้น และชื่อของภิกษุที่มาทวงนั้น ไว้ในผ้าสาดกของตน แล้วกล่าวว่า ท่านจงไปอ่านดูชื่อ แล้วถือเอาไปเถิดดังนี้ แม้ในผ้าสาดกนั้นก็นัยยะนี้เหมือนกัน ส่วนภิกษุเจ้าถิ่นรูปใด เก็บผ้าสาดกที่ตนเองและภิกษุอาคันตุกะนั้นได้มารวมกันไว้แล้ว พูดกับภิกษุอาคันตุกะนั้นอย่างนี้ว่า ผ้าสาดกที่ท่านและผมได้ทั้งสองผืนเก็บไว้ในห้อง ท่านจงไปเลือกเอาผ้าที่ท่านปรารถนาเถิด และภิกษุอาคันตุกะนั้นถือเอาผ้าสาดกเนื้อหยาบที่ภิกษุเจ้าถิ่นได้มานั่นแล เพราะความเกรงใจ บรรดาภิกษุอาคันตุกะและภิกษุเจ้าถิ่นนั้น เมื่อภิกษุเจ้าถิ่นถือเอาผ้าสาดกนอกนี้ เหลือจากที่อาคันตุกะภิกษุเลือกเอาแล้วไม่เป็นอาบัติ ภิกษุอาคันตุกะเมื่อพวกภิกษุเจ้าถิ่นทำจีวรกรรมอยู่ เก็บบาตรและจีวรไว้ในที่ใกล้เข้าใจว่า พวกภิกษุเจ้าถิ่น เหล่านั้น จักช่วยดูแลให้ จึงไปอาบน้ำหรือในที่อื่น ถ้าภิกษุเจ้าถิ่นดูแลบาตรและจีวรนั้นไว้ การช่วยดูแลอย่างนั้นเป็นการดี ถ้าไม่ดูแลไว้เมื่อบาตรและจีวรนั้นสูญหายไป ก็ไม่เป็นสินใช้ แม้ถ้าภิกษุอาคันตุกะนั้นกล่าวว่า จงเก็บบาตรและจีวรนี้ไว้ด้วยเถิดขอรับแล้วไป และภิกษุเจ้าถิ่นนอกนี้ไม่ทราบ เพราะมัวขวนขวายในกิจอยู่ ก็มีนัยยะนี้เหมือนกัน